เอาเจ้า เจ้าของรับ <laughs> นี่ครับ เจ้าเจ้าคุณปู่เหมือนกันครับนี่คันนี้ นี่ครับ เสือคราม รอสุดแล้วครับคันนี้ เอาใส่เกียร์บ่คืนครับพี่น้องเบิ้งเป็นยังไง เอาดันโอ้ โอ้มีแต่สายแปรดเลยครับนี่ มีสายแรงเลยครับ โอ้ย เอาโย่ ว่าฝุ่นตลบ ต้องหาหารถมาสีน้ำ <laughs> เงียบ โอ้ไอตัวนั้นหักแล้วน่ะ หลุด เอา น้ำจิตน้ำใจครับเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆครับมอบให้กับทีมงานนะครับผมทีมงานสอสุวรรณ เดี๋ยว เดือดร้อนเดือดร้อนออกแล้วครับ วิ่งปากบ่อครับ นี่เปิดประเดิมงานต้นปีของ ทีมงาน สอสุวรรณดัมซิ่งครับ เป็นงานที่สองครับผม ในทางรถ รถไถมาดันแล้วครับดันทาง ปรับพื้นที่ เมื่อกี้หลุมเป็นบ่อเลยครับ ช็อตเด็ดเลยครับเมื่อกี้ มีลั่นลั่นลั่นนิดหน่อยครับโปดโปดโปด เอาแล้วเอาแล้ว โอ้สายแปดโอ้ดังลั่นเลย ว่าไงเสือครามว่าไง ไหวไม่ไหวโอ้ รู้เรื่องครับนี่สามคันนะ นี่ สองเที่ยวก็ยังขนาดนี้นะครับ สองคันวิ่งเนี่ย โอ้สายแปด คันแรงครับ เกรรถแมคโครเนี่ยดัง สองตัว ดังลั่นบ่อเลยครับนี่ เอาชมคันนี้ครับช็อตเด็ด โอ้ เล่นฝุ่นครับเล่นฝุ่นตลบ เอา เอา จะปะทะกันยังไงนี่ โอ้ ไปหลบยังไงครับโอ้ไปหลบที่นู่น ต้องให้คันเบาวิ่งไปก่อนครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับช่อง ตามอดัมซิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อพี่น้องเลยผม อันนี้เพิ่ง มารีวิวให้พี่น้องได้รับชมครับ สำหรับงานวิ่งดินของทีมงานซอสุวรรณ ตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ ลั่นไหมครับลั่นไหมครับ โอ้ โอ้มีแต่สายแปรดเลยครับ ยาวยาว โอ้ดันอย่างเดียวเลยครับ เมื่อวานก็ขนฟางสองวันเต็มครับ สองหนึ่งศูนย์ครับ นี่รุ่นเดียวกันกับเสียครามนะครับ นี่มันคันเดิมๆ จะลั่นไหมครับ โอ้ เดิมๆครับไปอย่างเรียบๆครับ เบาๆครับไปแบบสบาย เจ้าครับเดี๋ยว อ๋อครับผมมาพบกับคุณปู ว่าเจ้าฮีโน่ครับ มันเป็นแรงเจ็ดห้าหรือเปล่าครับนี่ แรงจัดนะครับ ดันอย่างเดียวเลยโอ้ ดูท่อกินขาดเลยครับเป็นโหดเลยครับ โอ้ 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 โอ้สับกันใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้ โอ้แรงจัดนะครับโอ้คันนี้ โอ้ดันอย่างเดียวเลยครับโอ้สายดัน โอ้ฝุ่นตลบเลยครับพี่น้อง โอ้ฝุ่นตลบเลยครับทุกคนเดี๋ยวเบิ้ง มาพร้อมกันสองคันเลยครับนี่ อีกคันหนึ่งลงไปบ่อแล้วครับ เสียงลั่นบ่อเลยครับ แดดร้อนจัดเลยครับนี่ ไหลมาเรื่อยๆครับ ทางวิ่งนี่ดูแล้วก็โหดจัดนะครับ วิ่งอยู่สี่คัน โอ้นี่เลย จัดลั่นๆหน่อยสิครับ เออ จัดลั่นไปเลย โอ้ วิ่งระยะใกล้ๆนะครับไม่ถึงโลครับ นี่ครับ อยู่กลางหมู่บ้านครับจุดที่ อืม แล้วครับ คันรอรอง รุ่นเดียวกันกับ เสียครามครับผม แต่ไม่ได้แต่งเยอะนะครับเดิม สองหนึ่งศูนย์ ขอให้วิ่งดินได้ก็พอครับใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคครับผม เก่าขึ้นมาแรงครับ คันเก่านี้แรงจัดนะครับโอ้เสียงสุดยอดดีๆครับโหดเสียงโหด กลับมาชมกันต่อครับตอนนี้ก็ดินทางกำลังจะยุบเลยครับ แดดก็ร้อนเปรี้ยงนะครับผม โอ้ฝุ่นตลบ โอ้ดันอย่างเดียวเลยลูกพี่ จัดไปเลยครับ โอ้ ไว้เจอกันที่ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะไปชมที่จุดเทนะครับผม สวัสดีครับ